กูบอกแล้วว่ากูประจานตัวเองหมดแล้วความเลวความชั่วที่กูเคยมีมากูประจานหมดออกรายการกูกูก็ประจานไลฟ์สดกูก็ประจานมึงจะเอาอะไรมาประจานกูได้อีกเพราะกูประจานตัวกูเองหมดแล้ว มึงระวังตัวมึงให้ดีมึงเพราะมึงมันซ่อนเร้นปกปิดปิดบังความชั่วปิดบังความเลวตัวเองไว้โอ้อวดตัวเองว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ดีกว่าคนอื่นอย่างนั้นดีกว่าคนอื่นอย่างนี้มึงระวังความชั่วมึงเถอะจะกินกระบาลมึง เกลียดกูเหรอ ตาย เป็ดขวดม่วงกูแนะนำมันระคายคอดี มึงอย่าไปกินมาวินมึงอย่าไปกินยี่ห้ออื่นมาไม่แรงมึงต้องกินเป็ด มันจะระคายคอหน่อยเดี๋ยวกูส่งยาพ่นคอหมอเสงไปให้เขาเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของกลุ่มคนตื่นธรรมในการจัดปฏิบัติธรรมสเปรย์พ่นคอฉีดป้องกันอะไรนะป้องกันแบคทีเรียในคอ
ไวรัส ไวรัสไอ้พวกไวรัสครับ
เออป้องกันไวรัสนะเผื่อมันจะช่วยยับยั้งอาการระคายคอจากการกินเป็ดม่วงเข้าไปได้ ลองดู ตายซะเกลียดกู มึงไม่มีวันหนีกูพ้นกูบอกให้กูบอกแล้วว่ากูไม่ได้ขลังกูเฮี้ยน กูจะตามหลอกหลอนอีคนที่เกลียดกูไปตลอด มึงเลื่อน TikTok ไปทางไหนมึงก็ต้องเห็นแต่หน้ากู แม้กูไม่ไลฟ์สดมึงก็ต้องเห็นวิดีโอคลิปวิดีโอที่เขาตัด เพราะคนมันตัดคลิปวิดีโอกูมันเต็มไปหมด มึงจะเกลียดชังกูแค่ไหนมึงยิ่งเจอกูมากเท่านั้นกูจะบอกให้ กูเฮี้ยนกูจะตามหลอกหลอนมึงไปยันในฝันกูจะบอกให้ กูนี่เฮี้ยนมากนะ นี่ขนาดกูเป็นกูยังเฮี้ยนขนาดนี้ถ้ากูตายกูจะเฮี้ยนขนาดไหนมึงคิดเอาละกัน มึงอย่าเล่นกับกูนะกูบอกก่อนนะ เออเดี๋ยวกูตายขึ้นมานะกูจะไปหักคอมึงคนแรกกูจะไปหลอกหลอนมึงคนแรกเลยกูจะบอกให้ มึงมีของขลังเครื่องขลังอะไรดีขนาดไหนมึงก็แก้ไขการที่มึงจะเอามาหลอกแก้อาการกลัวอาการหลอกกูไม่ได้กูบอกให้ กูจะตามหลอกหลอนไปทุกทิศทุกทาง มึงขับรถมึงมองกระจกหลังมึงก็จะเห็นหน้ากูอยู่ในกระจกหลังรถ มึงส่องหน้าตัวเองในห้องน้ำตอนแต่งตัวมึงก็จะเห็นกูลอยอยู่ในหน้ากระจก เอาสิมึงเปิดตลับแป้งจะซับหน้ามึงก็จะเห็นหน้ากูลอยอยู่ในตลับแป้งพับมึง เอาสิมึงจะหนีกูยังไงล่ะไปยังไงก็ไม่เจอ กูจะตามหลอกตามหลอนอีคนพวกนี้ไป กูดูสิ จะทนอยู่ยังไงเกลียดกูนักไง ชอบไง ชอบเหลือเกินดูกูเนี่ยแต่เกลียดจังเกลียดก็นั่งทนดูอยู่นั่นนะกูไม่รู้จะนั่นเล่ากูไปด่าทำไมกูไม่เข้าใจด่าเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรในการด่า จงเกลียดจงชังอะไรกูกันนักหนาด่ากูไม่จบไม่สิ้นด่ากูไม่เลิกด่าอะไรกันนักหนากูไม่เข้าใจด่าทำไม กูรู้สึกเหรอไม่กูบอกเลยกูไม่รู้สึกอะไรเลย เออกูเฉยมาก กูชอบเพราะอะไรเวลามึงด่ากูกูจะได้มีเรื่องให้ด่าเพราะสไตล์กูคืออะไรการด่าอยู่แล้ว กูนี่เครื่องการด่าและกูมีเครื่องขยายการด่าอีกต่างหากนะ อย่ามาเสียเวลากับกูเลยมึงด่ากูไม่ชนะมึงด่ากูไม่ชนะหรอก เอาอะไรจะมาชนะ โทสะโมหะมึงรู้จักเปล่าโทสะโมหะแปลว่าอะไรคนพิมพ์อ่ะ แหมว่าคนอื่นเก่งแล้วกันโทสะโมหะมึงรู้จักเหรอโทสะแปลว่าอะไรอธิบายกูสิ แล้วโมหะแปลว่าอะไรอธิบายกูฟังหน่อยอธิบายผิดกูก็ถนตีปากมึงนะ พิมพ์เก่งพูดเก่งราคะโทสะโมหะ กระโถนนี่ตีปากก็ให้แหมราคะโทสะโมหะ ยังไม่